บทที่ 3 ยืนยัน ทริปนี้ของเราเป็นไปได้ด้วยดี ตลอดหลายวันที่ผ่านมา โอ๊ตนำเราไปเที่ยวตามสไตล์ของเขาแบบไม่มีตกหล่นแม้แต่รายการเดียว ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก วัดวาอาราม จุดชมวิวต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้านกาแฟ และร้านอาหารที่เหล่าบล็อกเกอร์เคยรีวิวไว้ โอ๊ตจะไม่ยอมพลาดอย่างเด็ดขาดแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคาดไว้ตั้งแต่แรกคือ การมาเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เปรียบเสมือนการอยู่ในสมรภูมิของสงครามย่อยๆ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการช่วงชิง ชิงพื้นที่ที่ดีที่สุด ชิงเก้าอี้ในร้านอาหาร ชิงเข้าห้องน้ำ โดยเฉพาะการชิงพื้นที่กางเต็นท์ ซึ่งเวลานี้อุทยานแห่งชาติทุกแห่งนั้น คลาคล่ำไปด้วยผู้คน เต็นท์ทุกหลังถูกกางติดกันเป็นแพ ราวกับเป็นศูนย์ผู้อพยพ คิดในแง่ดีคือพวกเราจะได้ไม่เหงา วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการเดินทางแล้ว ตามโปรแกรมคืนนี้เราจะต้องไปนอนที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ซึ่งเป็นอุทยานเป้าหมายหลักของการมาร่วมทริปนี้ของผม ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นพอสมควร ผมเริ่มแปลกใจกับความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมผมถึงอยากจะไปที่นั่นเสียเหลือเกิน พวกเรา ฉันว่าวันนี้เราข้ามอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายไปเลยดีไหม ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเที่ยวเท่าไหร่ โอ๊ตเปิดประเด็นในการปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางมาดื้อๆทั้งที่ทุกวันเขาเท่านั้นที่ไม่ยอมเปลี่ยนแผนหรือข้ามสถานที่เที่ยวใดๆเลย คือถ้าเราข้ามไปนอนที่อุทยานศรีน่านคืนนี้เลย อีกวันเราอาจจะได้เปลี่ยนบรรยากาศไปนอนเกสต์เฮาส์ในเมืองน่าน แล้วเช่าจักรยานขี่ทั่วเมืองกันบ้าง โอ๊ตโน้มน้าวด้วยแผนการใหม่ที่สบายและน่าสนใจกว่าในคืนสุดท้าย ซึ่งดูเหมือนเกดจะมีอาการตอบสนองมากที่สุด เพราะทุกคืนที่ผ่านมารู้สึกว่าเธอนั้นไม่สะดวกสบายกับการนอนเต็นท์เอาเสียเลย ไม่ได้ เรามาทริปนี้เพราะที่นี่ ผมเผลอหลุดปากพูดถึงเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจมาร่วมทริปนี้กับพวกเขาออกไป ที่ไหนของนายวะ โอ๊ตถามกลับทันที คือเราอยากไปดูหินสี่ทิศที่อุทยานภูสวนทราย ผมตอบไปด้วยน้ำเสียงไม่ราบเรียบสักเท่าไหร่ เพราะรู้ดีว่าไม่มีเหตุผลดีๆสำหรับเจ้าก้อนหินสี่ก้อนนี้ หินอะไรของนายวะ โอ๊ตถาม เสียงเกดเหมือนกำลังจะแสดงความคิดเห็น แต่เธอก็เงียบไป ดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว เธอก็อยากไปตามที่โอ๊ตเสนอ แต่ก็เกรงว่าจะเกิดเสียงข้างมากสนับสนุนความเห็นของโอ๊ตเพิ่มขึ้น แล้วแต่นะ เราไปได้ทั้งนั้น และแล้วเธอก็แสดงความเห็นที่เป็นกลาง ถ้าไอ้เจ้าก้อนหินที่ว่านี้มันทำให้เจ้าทิมมาร่วมทริปนี้ ฉันว่าเราก็ควรไปนะ สันซึ่งเป็นคนขับรถและดูเป็นคนมีเหตุผลที่สุดพูดขึ้นมาบ้าง งั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะ โอ๊ตพูดแบบเสียไม่ได้ การเดินทางไปอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนั้น เราต้องแยกออกจากเส้นทางที่จะต้องไปต่อในวันพรุ่งนี้อีกราว 65 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางคดเคี้ยวลัดเลาะตามไหล่เขา เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยวอย่างนี้วะ โอ๊ตเริ่มแสดงความเห็นหลังจากที่เราขับมาได้สักระยะหนึ่ง ฉันว่าตอนนี้เราน่าจะยังอยู่ในเขตรอยต่อจังหวัดอยู่มั้ง สันมักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ แสดงความคิดเห็น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเราคลายความกังวลกันสักเท่าไหร่ จากนั้นความเงียบก็ปกคลุมพวกเราไปอีกร่วม 20 นาที ด้วยความที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง ประกอบกับลักษณะถนนส่วนใหญ่ เป็นทางขึ้นเขาสลับกับโค้งหักศอกอยู่ตลอดเวลา ทำให้ระยะทางเพียง 65 กิโลเมตร จากทางแยกต้องใช้เวลาถึงชั่วโมงครึ่ง และแล้วเราก็มาถึงพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ทุกๆอุทยานที่ผ่านมา เมื่อเราไปถึงเราจะต้องรีบไปณลานกางเต็นท์ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อจับจองพื้นที่ แต่สำหรับที่นี่เราคิดว่าคงไม่ต้องทำแบบนั้น เพราะมองไปที่ลานเห็นมีเต็นท์กางอยู่แค่หลังเดียว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนิดๆ เราเลยตกลงกันว่าจะกินข้าวกลางวันให้เสร็จแล้วออกไปตระเวนเที่ยวให้ทั่ว ตอนเย็นค่อยกลับมากางเต็นท์ก็ได้